ตอนนี้กำลังเป็นการแสดงของโขนไทยนะครับ ในงานของไทย Festival ของเมืองบาดฮัมเบิร์กของประเทศเยอรมัน วันนี้ประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขน เราได้จำลองเอาการละเล่นผีตาโขนของจังหวัดเลยนะครับ มาร่วมในเทศกาลในครั้งนี้นะครับ ในครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นงานที่มีความยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นงานครบรอบของศาลาที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ ว่าปีนี้เป็นปีที่ เก้าสิบแปด นะครับ ที่สร้างอยู่ณบริเวณสวนสาธารณะของบาดฮัมเบิร์กของประเทศเยอรมันแห่งนี้นะครับ และที่นี่นะครับยังได้รับเกียรตินะครับ ให้สร้างศาลาไทยนะครับ ในสวนสาธารณะที่เป็นสถานที่ฟอกปอดที่มีบรรยากาศดีๆ ของเมืองบาดแฮมเบิร์กแห่งนี้นะครับ ถึงสองแห่งด้วยกัน และที่สำคัญที่สุดนะครับ หลังจากงานเทศกาลไทย Festival เสร็จแล้วนะ